สวัสดีค่ะป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้จะพามาปรุงดินนะคะ ปรุงเสร็จแล้วก็ปลูกได้ทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ แต่ถ้าจะปลูกต้นใหญ่แล้วก็ปรับเปลี่ยนเพิ่มวัตถุดิบเข้าไปนิดนึง เอามาดูกันนะคะ นี่คือดินเก่าของป้ากิ๊กนะที่เตรียมมา ดินเก่านี่จะมีความร่วนซุยเพราะว่าผ่านการปรุงมาแล้ว ปลูกผักไปสักพักหนึ่งผักโต ส่วนมากเราจะปลูกผักที่อายุสั้นเนาะ เป็นผักที่เราตัดกินสลัดอายุสั้นอย่างเงี้ยผักกาดผัก อะไรก็แล้วแต่ไม่ได้ปลูกแบบเป็นปีๆ เป็นผักอายุสั้น เพราะฉะนั้นเวลาเก็บกินแล้วเราก็เอาดินไปตากไปผึ่ง เราก็นำมาใช้ใหม่ธาตุอาหารในนี้ก็ยังไม่หมดนะคะ จับดูก็รู้ว่าร่วนซุยอย่างเงี้ยเราก็ร่อนแล้วเอาหยาบๆออกไปนะหยาบๆก็คือบางทีก้นกระถางเราคว่ำลงจะมีเปลือกมะพร้าวสับผสมเข้ามาด้วยเยอะแล้วป้ากิ๊กก็ร่อนออกไปนะคะ เอา เนี่ยตะกร้าอย่างเงี้ยร่อนๆทิ้งออกไป เสร็จแล้วจะได้เนื้อดินออกมาแบบนี้ เราก็จะมาปรุงให้เขาใหม่สำหรับปลูกผักต้นเล็ก ๆ อย่างนี้เนี่ยในกระถางในถาดหลุม ต้นเล็กอย่างนี้เนี่ยต้นเล็ก ๆ อย่างที่เราเพาะไว้อย่างนี้ อันนี้ก็เป็นพริกเจ็ดสีค่ะ เพาะไว้เยอะเลยจะมาแยกละ อันดับแรกค่ะ ร่อนเสร็จแล้วนะป้ากิ๊กก็จะใช้เนื้อดินเยอะหน่อย ส่วนผสมอย่างอื่นเราอย่าไปใส่เยอะ เพราะว่าในเนี้ยมันผ่านการปรุงมาแล้ว ดินร่อนออกมาแล้ว2ส่วน เราก็จะใส่ ขุยมะพร้าวแช่น้ำไว้1คืนแล้วก็บีบออกมาแล้ว1ส่วน1ส่วนของเท่ากับส่วนดินเนาะดิน2ส่วนขุยมะพร้าว1ส่วน แล้วก็ ปุ๋ยใครมีปุ๋ยตัวไหนก็เอามาใช้นะคะ ปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์ขี้วัวป่น ก็แล้วแต่สะดวกก็แล้วกัน อันนี้ก็จะใส่ไปก็กะกะเนี่ยไม่ประมาณสักครึ่งเนี่ยครึ่งกระถางเนี่ยไม่ใส่หมด เนี่ยเพราะว่าดินมีอินทรีย์วัตถุมีปุ๋ยค้างอยู่ เราก็จะมาคลุกให้เข้ากัน ทีนี้อันนี้คือสูตรนี้ก็คือป้ากิ๊กจะเอามาแยกต้นอ่อนเล็กๆ แต่ถ้าจะใส่ต้นโตขึ้นไปเราก็มีวิธีอีกสูตรเดียวนี่แหละ แต่เพิ่มอะไรรู้ไหม เพิ่มเปลือกมะพร้าวสับ หรือว่าใครไม่มีอาจจะใช้แกลบดิบก็ได้นะคะ เพื่อให้ดินมีความโปร่ง ราก ผักของเราต้นโตๆจะได้ชอนชัยไปง่ายๆ โตเร็วค่ะ ข้างในดินจะได้มีออกซิเจนเข้าไปได้สะดวกสบาย อันนี้เสร็จแล้วเหมาะนะดินก็ร่วนซุยมีธาตุอาหาร เราอย่าไปกังวลกับการใส่ปุ๋ยใส่มากใส่น้อยนะคะ ปุ๋ยเนี่ย ถ้าเราใส่ไม่เยอะ เวลาเราปลูกไปสักระยะ สักอาทิตย์หนึ่งเรา 7-10 วัน เราก็เติมไปเรื่อยๆนะคะ ปุ๋ยน้ำอ่อนๆให้เขากินไปเรื่อยๆ ใส่ไปเถอะค่ะ วันเว้นวันก็ได้เติม แต่อย่าไปรดน้ำเปล่า ใส่อ่อนๆนะคะเขาก็โตค่ะ แต่อย่าไปใส่เข้ม ให้เขากินได้ทีละนิดทีละนิดไปเรื่อยๆเนี่ยอันนี้ก็เสร็จแล้วปลูกต้นอ่อนทีนี้ถ้าเราจะปลูกต้นโตๆอย่างนี้ นะคะ รากเขาแข็งแรง ชอนชัยหาอาหารได้ดีแล้วเราควรจะใช้เนื้อดินที่โปร่งๆร่วนซุยอย่าไปเอาดินแน่นจับกันเป็นก้อนแล้วต้นจะไม่โตเพราะรากเขาเนี่ยหาอาหารได้ยากค่ะ วิธีก็คือเราจะแบ่งออกมาเนาะ อันนี้เอาไว้ต้นเล็ก จะแบ่งให้ต้นโตมาดู การใส่เปลือกมะพร้าวสับลงไปแล้วก็กะกะดูเอานะคะไม่มีอัตราส่วนนะ ป้ากิ๊กจะออกมาแค่นี้ นี่นะคะอันนี้คือเปลือกมะพร้าวสับเล็กได้ยิ่งดีนะคะแช่น้ำทิ้งไว้แล้วเราก็เอาออกมาโกยออกมา เราใส่ลงไปแล้วเราก็คลุกคลุกดู ถ้าเรากลัวว่าดินจืดใส่อินทรีย์วัตถุใส่เปลือกมะพร้าวสับเยอะ เดี๋ยวเราจะเติมปุ๋ยอินทรีย์เข้าไปนิดนึงหรือใครใช้ปุ๋ยคอกก็เติมปุ๋ยคอกเข้าไปนิดนึง เนี่ยค่ะเราก็จะได้ดินแบบนี้ เดี๋ยวจะปลูกให้ดูนะคะ โตเร็วมากเลยค่ะต้นโตเราเปลี่ยนกระถางแล้วโตเร็วอันนี้ก็เติมไปสักหน่อยนึง เพราะเราเติมเปลือกมะพร้าวสับไปเนาะ
เติมอะไรก็ไม่บอกเติม
เติม
เลย
ปุ๋ยอินทรีย์ไงคะเมื่อกี้ใส่ไปแล้วก็เติมไปให้แบบดินเขา เจือจางไปแล้วใช่ไหมเพราะเราใส่เปลือกมะพร้าวสับไปแล้วก็เติมปุ๋ยอินทรีย์ไปนิดนึง ทีนี้วิธีปลูกดูปลูกต้นอันนี้ต้นเล็กๆเราใช้ถุงเล็กนะคะ ดูนะ ถุงเล็กของป้ากิ๊กนี่จะ 2.5 คูณ 6 ค่ะ เวลาไปซื้อก็บอกเขา ซื้อถุงเล็กไซส์ 2.5 คูณ 6 ใส่เข้าไปสักครึ่งถุงเพราะว่าเวลาวางเนี่ยวางต้นกล้ามันเติมดินลงไปแล้วมันจะสะดวกดีกว่าที่เราจะไปเจาะเรายัดรากลงไปเพราะรากบางทีเนี่ย เรายัดลงไปอาจจะหักได้เราก็วาง อย่างเงี้ยให้แตะกับดินแล้วเราก็ จับดินโรยลงไปนะคะ เนี่ย แค่นี้แล้วค่อยกดเบาๆทีนี้ก็รดน้ำ เนี่ยอันนี้คือการปลูก ดินละเอียดนะคะถุงเล็ก น้ำเอาไว้ก่อนนะคะ ทีนี้มาปลูก ไซส์นี้นะคะไซส์ใหญ่ เราก็จะเปลี่ยนอย่างนี้แหละเนี่ย อันนี้ก็ไซส์เล็กปลูกแล้วก็โตแล้วเห็นไหมคะพอเขาโตขึ้นมาระดับนี้ใบล่างจะเด็ดออกหน่อยไม่สวยเหลืองๆก็เอาออกได้นะคะ เราจะมาเปลี่ยน ถ้าเปลี่ยนถุงแล้วจะโตเร็วมากค่ะ ดูสิรากเป็นยังไง เห็นไหม รากเต็มแล้วนะคะเราก็จะมาเปลี่ยนไซส์4 คูณ 8ให้เขา ไซส์นี้จะโตเร็วมากค่ะเพราะฉะนั้นดินละเอียดเราไม่เอาแล้วเดี๋ยวจะเนื้อดินจะแน่น เราใช้อันนี้นะคะดินที่มีเปลือกมะพร้าวสับใส่ลงไป กะอันนี้วางให้พอดีกับปากถุง ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เติมดินลงไปเลยรอบๆกระถาง ทั้งเปลือกมะพร้าวสับหยาบๆที่เราใส่ลงไปนั่นแหละ เขาจะได้ทำให้ดินไม่จับกันเป็นก้อนนะคะมีช่องว่างระหว่างดินกับเปลือกมะพร้าวสับอากาศถ่ายเทได้ดีรากพืชชอนชัยหาอาหารได้ดี ผักก็โตเร็วค่ะไม่นานแป๊บเดียวไม่ถึงเดือนนะคะถ้าเปลี่ยนแบบนี้นะป้ากิ๊กเปลี่ยนเนี่ยไม่ถึงเดือนก็จะกลายเป็นไซส์นี้เลยเห็นไหม เพิ่มราคาต้นไม้ของเราให้ได้ราคาเร็วขึ้นอยู่ที่การดูแลนะคะ ถ้าเล็กเนี่ยก็จะเล็กต้นเล็กก็ราคาหนึ่งต้นโตก็ราคาหนึ่งเนี่ย เสร็จแล้ว นะ
ยกมากก็ยก
เราก็ เอาวางไว้ที่ ร่มรำไรก่อนตอนเปลี่ยนใหม่ๆเนี่ย แต่ถ้าตากแดดถ้าแดดไม่จัดก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าทางที่ดีก็วางร่มรำไรก่อนสัก 3-4 วันแล้วค่อยออกแดดนะคะ เนี่ยแล้วก็รดน้ำ แต่ข้างบนนะป้ากิ๊กไม่ค่อยมีอะไรมาปิดหรอกขี้เกียจใส่เนาะ รดน้ำธรรมดานี่แหละ อันนี้ ที่ให้ดูก็คือเป็นแกลบดิบไม่มีเปลือกมะพร้าวสับก็ใช้แกลบดิบได้นะคะแกลบดิบเนี่ยก็เอาเราก็เอาตั้งไว้แล้วเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมน้ำรดทิ้งไว้ นะสัก15 วันขึ้นไปเราก็ถ้าซื้อมาก็เปิดปากถุงแล้วก็เอารดทิ้งไว้ พอสัก2 อาทิตย์เราก็นำมาใช้ได้ค่ะ เนี่ยเห็นไหม จะทำให้ดินเขาร่วนซุยไม่แน่นผักก็โตเร็วนะคะ และการให้ปุ๋ยก็คือ ปุ๋ยน้ำน้ำหมักชีวภาพปุ๋ยน้ำซาวข้าวปุ๋ย ฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่แล้วแต่คนที่จะทำนะคะถ้าสมมติว่าเป็นปุ๋ยน้ำเนี่ยเขาจะกินได้เร็วหน่อยเนาะมีตัวไหนก็ใส่ไปมีฮอร์โมนของป้ากิ๊กก็ผสมน้ำคือสลับกันนะคะผสมน้ำให้เขากินเขาก็กินหลากหลายเขาก็โตค่ะอย่าไปกินอย่างเดียว เนาะ มีอะไรอีกไหมคะ การปลูกผักนะกระถางเล็กกระถางใหญ่ ก็แตกต่างกันไป อันนี้ก็โอ้โหมีเวลานั่ง กรอก ป้ากิ๊กก็ไปซื้อถุงไซส์เนี่ย 2.5 คูณ 6 มาอีกโลนึง ถุงเบ้อเริ่มเลยนะคะ1 กิโลได้เยอะมากก็จะมานั่งเปลี่ยนนี่แหละ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนหน่อยนะคะ ร่างกายของคนเราก็ไม่ค่อยสบายก็ที่บ้านก็เป็นหวัดป้ากิ๊กก็เป็นหวัด ก็เลยถ่ายคลิปไม่ได้ทุกวันก็ย้อนไปดูของเก่าถ้าสมมติว่าใครอยากติดต่อป้ากิ๊กหรือว่ารายการสินค้าป้ากิ๊กให้ย้อนคลิปไปดูนะคะป้ากิ๊กทำสวนแล้วกดดูส่วนมากจะยกแทบทุกคลิปมาหลังๆนี่ไม่ค่อยได้ยกไม่ค่อยสบายค่ะ ไม่ค่อยได้ยกแต่ว่า FC เก่าๆเขารู้เบอร์โทรศัพท์รู้ไลน์ของป้ากิ๊กก็สั่งสินค้ามาทุกวันนะคะแต่ถ้าคนที่เข้ามาดูใหม่ก็ย้อนกลับไปดูเบอร์ป้ากิ๊ก 0807527300 นะคะ 0807527300 ถ้าไลน์ป้ากิ๊กก็ยุพาลัยภาษาอังกฤษหมดนะคะ พิมพ์เล็กยุวายู ยุพา PA ค่ะไลก็คือ LAI ไลยุพาไลแล้วก็ 2499 เลขอาราบิก ก็สามารถที่จะทักแชททางไลน์ได้นะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้ายังไม่กดติดตามก็กดติดตามด้วยกันแล้วกันค่ะ อ้อนหน่อยเนาะ <laughs> เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ